ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ เอ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Fast as fuck, boy.
วิ่งไม่สนอะไรเลยว่ะไอ้หนูคนนี้ อู้ โอ้โหมันจูเก่งมากครับ มาโอ้โหผมยิงไม่โดนเลยอะดูดิ มือพระการจริงๆ โอ้โหผมนึกว่าผมจะยิงเขาไม่โดนแล้วนะครับชาตินี้ แม่งก็วิ่งของมันทำไมกูยิงไม่โดน มีเสียงปืนดังคำรามมาจากบ้านผู้ใหญ่ลีนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นตี้นั่นไงเห็นแล้วปะเห็นแล้วปะ ไอ้โดดเป็นกบ เย็นนี้ได้กินต้มเขียดแน่ ผมว่าระยะไกลเราไม่ work ว่ะ ขยับเข้ามาได้ไหม เฮ้ยพี่ชายผม M995 นะพี่ ทำอย่างกับเป็นกระสุนยางเลยเฮีย ไปไหนจ้าหน้าขมำตรงทางออกไป น้องๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะครับเอากระสุนยางไปยิงโจรเข้าบ้านไหนขอตืดๆหน่อยดิว่าแกมีอะไร เฮ้ยโอ้โห เฮียพกปืนเลี่ยมทองมาเลยว่ะไอ้นี่ ปลุกเสกรดน้ำมนต์วัดไหนวะเนี่ยสีทองอารามเหลื่อมมิบมามาแต่ไกลกูเอาไปเอาออกเลยพงซีนโอ้โหเลเวล <laughs> ถ้ากูไม่ติดว่าปืนกูในคลังกูน้อยนี่กูไม่เอาไปหรอกไอ้สัตว์สงสารมึงด้วยเนี่ย มันขึ้นมาแล้วว่ะ มาดิมาดิมาดินี่กูดักตบให้แบบงะ โอ้ยเฮียบอด โอ้ทำกูโอ้เชิงกูเสียหมดเวียนตะไลเยอะ กูนั่งรอตั้งดน วิ่งขึ้นมาเป็นบอทหัวล้นๆมาแต่ไกลเลยอยากจะปล่อยมันไว้อยู่นะถ้ามันไม่เล็งปืนมาทางเนี้ยนั่นไงกูว่าละ โอ้ยโอ้โห นอกจากจะกวนส้นตีนแล้วยังจุกหลบกระสุนกูได้อีก เฮ้ยมึงก็อีกตัวเหรอเนี่ย กูนอนในพุ่มของกูดีๆปล่อยผ่านไม่ได้หรือไงวะ ตอนนี้ข้างในโบสถ์พระแม่กาลีนะครับมีการเคลื่อนไหวและการปะทะกันเกิดขึ้น คาดการณ์ว่าอาจเกิดจาก เหล่าเด็กติดยาที่อยากได้เงินไปเสพยานะครับแล้วไปขโมยเงินจากกุฏิวัด <laughs> ไอ้เหี้ยตู้บริจาคอะ แต่จะบอกอะไรให้ยกไปทั้งตู้ก็ไม่เจอหรอกเงินอะเพราะมันอยู่ในตัวหลวงพ่อ <laughs> อยู่ไหนวะวิ่งอยู่หลัดๆเอ้ยไอ้หนูออกมาได้แล้วเลิกก่อบาปก่อกรรม ตายชาตินี้ชาติหน้าจะได้ไม่เกิดเป็นแมวเฮ้ยเป็นแมวก็ดีนะ ใส่บูทมีดาบนี่กูพูดอินบูทเลย ชาติหน้าเป็นแมวชาตินี้น่าจะเป็นลิงนะ แม่งหายไวชิบหายเลย โอ้โห M995 รับประกันทุกระดับประทับตัวตัวแตกขอเฮลสักหน่อยก่อนนะเพื่อน เฮ้ยฮอมารับใครวะ อย่าบอกนะว่า มารับเนนแอร์ <laughs> อุ้ยระดับเนนแอร์เขาขี่เจ็ตเขาไม่มากระแดกขี่ฮอหรอกเสียงดังก็เสียงดังเขาคำนึงถึงความเป็นอยู่ของประชาชน <laughs> นี่กูพูดถึงเนนแอร์นะไอสัตว์มึงอย่าอย่างอื่นนะอย่านะมึง ไม่ได้ loot airdrop ของโหมดปิดกั้นมานานแล้วขอลองหน่อยเถอะว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โห มีแต่ขี้ เปิดกล่องฟรียังเกลือ มึง drop มาทำไมเนี่ยเจลบีเนี่ย กล่องที่2จัดไป โอ้โหนมเปรี้ยวของหวานดีเสิร์ฟ ถ้าเป็นเวียโซสมัยก่อนเดินมาสัมภาษณ์นะขอ3คำให้ airdrop นี้หน่อยครับ ให้เลย3คำหมาไม่แดก เราได้รับรายงานมาว่าเพื่อนเราที่ซุ่มอยู่บนเนินเขา4399ตอนนี้มองเท่งไปแล้ว คาดการณ์ว่าอาจจะโดนซุ่มโจมตีจากด้านหลังอาจจะโดนของแข็งแทงที่ตูดแล้วก็ตายเราไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ว่ามันมากี่ตัวเพราะด้วยปืน M16 จากช่อง7ที่ผมไปยืมมาแล้วนั้นไม่น่าจะสู้อะไรกับแม่งได้เลย อาจารย์ผมสอนมาว่าถ้าเราจะซุ่มยิงเนี่ยเราต้องซุ่มจากที่สูง นี่เลยกูซุ่มซะโล่งเลยเฮียอาจารย์ต้องภูมิใจในตัวผมแน่นอนพลสไนเขาจะมีชุดแบบว่าชุดพรางใช่ไหม กินลิสูตรอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ผม genius กว่านั้นชุดพุ่มไม้อะโอ้กระจอกอาจารย์ผมใส่ชุดลิงซุ่มบนต้นไม้เลยอย่างก๊อตอะ รอแค่มันโผล่มาริมผา แล้วอะไรไง ไอ้มันดุกดิกดุกดิกไม่หยุดเลยว่ะหลักสูตรไหนวะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย เดี๋ยวแจ้งเพื่อนก่อนว่ากำจัดศัตรูไปแล้ว แต่ดูจากสภาพการไม่น่าจะมีตัวเดียวแต่ขอออกไปเฟี้ยวหน่อยแล้วกันมันน่าจะขวัญกระเจิงละแบบอุ้ยเพื่อนกูตายได้ไงวะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยแม่งน่าจะหนามากเลยนะเม็ดแรกเข้าหัวเลย M85A1 ไม่ก็995เนี่ยที่ผมใส่มา เข้าหัวเม็ดแรกเต็มเฮดอะไม่เป็นไรเลย เฮ้ยมีตัวเอ้ยสองตัวสองตัว กูไปเลยไอสัตว์ MK2 กูไปแล้วกูก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุดุดุไอ้เหี้ยปืนดุปืนดุกูไม่อยากจะดุกับมึงแล้วกูไปแล้ว กูก็แค่ปืนปลอมที่ยืมมาจากช่อง7อะยิงคนก็ไม่ตายด้วยซ้ำเพื่อนมึงแค่แกล้งตายมึงจะมาโกรธกูดิ โอ้ยเหี้ยบอดกูก็นึกว่าแม่งเดินมาอีกทางนึง โอ้ต้องย้ายมุมเลยเดี๋ยวแม่งรู้ว่ากูอยู่นี่ เวลาคับขันจริงจังเนี่ยบอทจะชอบโผล่มาแบบขัดแข้งขัดขาได้ ทุกรอบเลยแม่งเซ็งว่ะ ปิดบอทดิปิดบอทดิ GM Dev ผมขอปิดบอทเลย มันน่าจะไล่ไถลงมาแล้วเชี่ยต้องวิ่งถอยไกลๆเลยอยู่ไม่ได้ละ อุ้ย อุ้ยมึงจะยิกยักดิเฮ้ยแม่งแหลกก็แหลก เพื่อนกูก็เปิดไว้ก่อนแล้วเอ้า ใจเย็นนะเว้ยกูยังเป็นมนุษย์พุ่มอยู่เลย กริ่งหนึ่ง กิ่งสอง มีอีกบอมีอีกบออย่ามีเลยกูขอละไอ้เหี้ย คังข่อยบ่มีหยังเล่นแล้ว ให้ข่อยได้รูดของเจ้าเถอะ
ลอกแบบ
ฮันแน่
ดิจิตอลไฮเทค
กูว่าละกูว่าละ เจอกูโดดล่อกระสุน
ดิจิตอลไฮเทค
กริ่งสามโอ้โห น้องๆหนูๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับถ้าเกาะไม่หนาอย่าสรรหาวิ่งล่อลูกปืน อันนี้เป็นวิธีการตรวจจับคนของผมเองนะครับเป็นของสงวนอย่าลอกเลียนแบบรวยแล้วกูรวยแล้วกูเกาะไอ้พวกนี้ปืนไอ้พวกนี้ต้องแพงบ้างแน่ๆเลย <gasps> ชิบหาย แม่งเหลืออีกตัวนึงไอ้เพื่อนกูที่ลงมาด้วยก็เก็บมันได้สักตัวเลยเหรอ กูเรียบแล้ว จงไม่เห็นกู โอ้เชิดแหลกอ่า